ระหว่างลูกใหม่แกะกล่องนะครับ กับลูกเก่ามือสองตกน้ำแบบนี้นะฮะถ้าเราตี driver เนี่ยระยะทางมันจะต่างกันขนาดไหน เดี๋ยววันนี้จะให้โปรบอสมาลองตีให้ดู
ได้ครับผม
เดี๋ยวเราจะตีทั้งหมด สิบ ลูก
โอเค
ลูกเก่า สิบ ครั้ง ลูกใหม่ สิบ ครั้ง แล้วเดี๋ยวมาดูระยะเฉลี่ยว่าต่างกันยังไง ความเร็วต่างกันเท่าไหร่โปรบอสไหวนะ
ได้ ไหวครับ
เชิญครับ เอเวอเรส สามร้อยสิบห้า หลา ball speed
Ball speed ครับผม
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหก เดี๋ยวเราไปลองตีอีก สิบ ลูกจะเป็นลูกแกะกล่อง
ครับ
ระยะ carry สามร้อยสามสิบเจ็ด หลา เพิ่มขึ้น
ยี่สิบสองหลา
ยี่สิบสอง หลานะครับ ball speed เนี่ยจาก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง การใช้ลูกใหม่เนี่ย ball speed เพิ่มขึ้น ระยะเพิ่มขึ้น
ครับ
ball speed ของโปรบอสเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นเนี่ย ยี่สิบ กว่าหลาเลย ดังนั้นไปลองเลือกดูนะครับว่าคุณจะใช้ลูกใหม่แกะกล่องหรือว่าลูกถุงมือสอง
ผมว่าอยู่ที่สถานการณ์ครับหลุมนี้เราอยากทำแต้มดีหรืออะไรดีอย่างเงี้ยเราใช้ลูกใหม่หน่อยก็ได้ครับที่จะได้
ครับ ครับ
performance ที่ดี
ดีขึ้นนะครับ ไปลองดูครับ